สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูพริก ผมปลูกไว้ น่าจะประมาณ ยี่สิบกว่าวันนะ พอดีได้ต้นกล้ามาจากแม่ กลับบ้านไปเอาต้นกล้ากับแม่แม่ก็เลยให้มา ก็นี่ครับ ยี่สิบกว่าวันติดผลนะครับ นี่เห็นไหม อ่า โตแล้ว นี่อีกน่าจะอีกสัก สี่ห้าวันก็ได้เก็บ ได้แล้วอันนี้เป็นพริกหยวก ครับ หยวก โตดีครับเอ่อใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไป ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปก็โตแป๊บเดียวแล้วก็ ใส่ปุ๋ย สูตรสิบห้าสิบห้าไป สามวันที่แล้วเขียวขึ้นทันตาเลยครับ อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็น พริก จินดา นะ ปลูกไว้ มีเยอะครับประมาณสิบ สิบกว่าต้น กินไม่หมดครับปลูกไว้ในครัวเรือนไว้กิน กินไม่หมดครับไม่ต้องซื้อ ปลูกท่านในที่ อยากกินผักปลอดสารพิษก็ ลองปลูกดูครับ สิบต้นนี่กินไม่หมดเลยครับ อายุมันก็น่าจะได้ประมาณ เห็นเขาบอกนะแปดเก้าเดือนมั้ง อันนี้ผมก็เพิ่งปลูก ครับก็ เดี๋ยวพาไปดู ตัวอื่นด้วย อ่ะนี่ เขาเรียกบวบอะไรเนี่ยบวบหอมไหมผมไม่รู้ แต่ภาษาอีสานเขาเรียกหมาก โงเงี้ยวเหรอ เออหมากโงเงี้ยวบ้านเฮาเลยแหละครับ อืม เก็บได้ตลอดครับ เนี่ย ปลูกไว้กะ ซื้อมาสองซองซองละสิบ เม็ด ออกทั้งปีครับออกตลอดเก็บได้นานเหมือนกันเอาไปลวกเอาไป กินกับน้ำพริกกับป่นกับแจ่วครับอร่อย ครับ นี่แหละครับบรรยากาศ ทุ่งนา ที่อยู่ดีมีสุขฟาร์มอันนี้ก็เป็นต้นหญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียนี่โตเร็วมากนะอันนี้เป็นหญ้าเนเปียจักรพรรดิ โตเร็วมาก อันนี้ผมปลูกประมาณ สูงๆแบบนี้ยังไม่ถึงสองเดือนนะที่ปลูกไว้เนี่ย สูงโตเร็วมากครับ นี่ก็เป็นแท้งน้ำประปา แท้งน้ำบาดาลก็สูบขึ้นมาจาก ปลาโซลาร์เซลล์นั่นแหละครับ ขึ้นมา ก็ เอาไว้รด ต้นไม้รดผัก ครับ เนี่ย เกษตร อินทรีย์ ปลอดสารพิษจริงๆก็ฝาก ติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ